สวัสดียามเช้าจ้าทุกคน วันศุกร์แล้วจ้า วันนี้ชมบอนสีสวยๆนะ น้องชื่อว่าร่อนทอง ไม่ได้รู้เองหรอกแม่ค้าบอกมา <laughs> ร่อนทองจ้า ร่อนทอง ชื่อก็เพราะสีก็สวยนะจ้า ดูสิ ซื้อมาต้นนิดเดียวเอง เสียงแตร ดูใบ ดูสี ดูกอ ใหญ่เร็วมากเลย เลี้ยงง่าย โตไว สีสวย สวยไหมคะ สวยมากเลย ใครไม่รู้ ใครไม่ไม่ได้เห็นไม่ได้เลี้ยงเอง ไม่รู้หรอกว่ามันสวย <laughs> เห็นอะไรก็สวยครับวิ อะไรล่ะเนี่ย ตกใจหมดเลย จ้า วันนี้พาชมแค่นี้นะจ้า บอนสีร่อนทองจ้า บอนสีร่อนทองจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีเช้าวันศุกร์จ้า ไปแล้วนะจ้าทุกคน